ปรับสภาพพร้อมตั้งขายเรียบร้อยคุณพี่ค่ะ Honda Accord สองจุดศูนย์ ehev ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยราคานี่หายไปมากกว่า เก้าแสน นะ ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้จัดมาให้คุณพี่โฉม Gen สิบ ตัว สอง ระบบนะคะ ราคานี่เหลือเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน บาท ภายในสวยเดิมโรงงานสภาพตัวรถที่บอกเลยว่าคุณภาพรถเกรด A ออปชั่นที่ให้มาครบจัดเต็ม ที่ท่านใดที่สนใจอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอนันต์พอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอนันต์รถเก๋งเกรด เอ คุณพี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะจัดรถเข้าใหม่สภาพพร้อมตั้งขายมาให้นะคะ รอบที่แล้วมีการอัปเดตไปแล้วนะคุณพี่สภาพนอนนั้นคือสภาพเพิ่งเข้าเลย สภาพวันนี้นะคะจัดพร้อมแบบตั้งขายล้างทำความสะอาดขัดทำสปาเรียบร้อยทุกอย่างเช็คระบบให้หมดแล้วเรียบร้อยวันนี้นำมาอัปเดตให้ดูคุณพี่ค่ะสำหรับคันนี้หนูบอกเลยนะว่าราคาหายไปมากกว่า เก้าแสน นะคะพี่ๆท่านใดที่หาอยู่รถหรู D-segment รถหน่วยงานปลดระวางรถสไตล์ท่านผู้บริหารนะคะเป็นรถแค่มือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงคุณพี่คันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะวันนี้เหลือเป็นแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หายไป เก้าแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะคะใครที่หาตัวรถนะสภาพพร้อมใช้งานและเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์รถหรู D-segment คันนี้หนูบอกเลยว่าอย่าพลาด Honda Accord สองจุดศูนย์ ehev EL Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่ เลขไมล์ประมาณแสนกลาง รถหน่วยงานประวัติศูนย์ รถวิ่งใช้งานปกติไม่เคยจอดซ่อมใดๆทั้งสิ้น ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีกรับสีไม่มีกรอไม้ไม่มีตกน้ำนะคะ บอกเลยว่าเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดและอีกอย่างหนึ่งนะเล่มพร้อมโอนนะคะมีเล่มพร้อมโอนไม่ว่าซื้อสดจัดไฟแนนซ์มาคุยได้รายละเอียดตัวรถเดี๋ยวพาชมนะคะมาดูคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน บาทนะคะรายได้ สามหมื่น บาท อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยคนเดียวไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนเนี่ยใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะ ถ้าไม่พร้อมมาดูรถตัวจริง ดูผ่านออนไลน์จองผ่านออนไลน์คุณพี่เตรียมเอกสารให้เดี๋ยววิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย อนุมัติภายใน สาม วันพร้อมรับรถถึงไม่มีรถเดินทางมารับรถนะคะ เรามีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานอย่าพลาดคุณพี่ มาดูคันนี้นะคะเป็นโฉม Gen สิบ สองจุดศูนย์ ehev เป็นตัว สอง ระบบนะคะคุณพี่ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับมอเตอร์เครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่าคุณภาพคัดให้แล้วนะคะเกรด A แน่นอนนะ ฟรีดาวน์เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นเป็นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณพี่ขาใครที่อยากหารถหรูแบบนี้ไปใช้งานยาวๆ มาจัดคันนี้ได้ ไฟหน้ามาแบบ Full แอล อี ดี Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเป็น แอล อี ดี นะคะกระจังหน้าโครเมียมเดิมโรงงานป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครภาษีพรบนะบริษัทเราเตรียมให้หมดทุกอย่างคุณพี่มีใจมาซื้อรถเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวพอนะคะในส่วนของบอดี้ด้านหน้าโคมไฟด้านหน้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานสเกิร์ตเหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดนะคะคันนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะสีเทาดำเป็นสีที่หายากมากสำหรับตัว Gen สิบนะคะต้องบอกเลยว่าถ้าสนใจสีนี้ให้รีบมาจับตัวรถดูแลง่ายนะสีเทาดำเนี่ยนะคะเขาจะออกเทาฟ้าๆนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจอดไว้ไม่ได้ขับไม่มีเก่าค่ะคุณพี่บอดี้แก้มข้างเนียนๆแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยงัดง้างนะคะตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคันนี้ขอบแม็กขอบสิบแปดนะคะตัวยางเนี่ยรัดเป็นยางมิชลินมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวปียางเดี๋ยวเช็คให้นะคะคันนี้ปียางปี สองพันยี่สิบสี่ นะยางใหม่ๆเลยนะคะเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆตัวแม็กไม่มีร่องรอยเป็นแม็ก two-tone ปรับหน้าเงารมดำมาให้นะคะคุณพี่ได้ในส่วนของดิสเบรกคู่หน้านะคะยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ นะหนูบอกเลยว่าแค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะในส่วนของซุ้มล้อนะนี่เดิมนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวรั่วซึมนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะเหลี่ยมสันโคมบอดี้แก้มข้างทุกอย่างมาเดิมหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยจริงนะพี่ๆคันนี้บอดี้มาเดิมสวยๆนะคะในส่วนของ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะได้ไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้คิ้วกันศาสตร์เนี่ยไม่ได้ติดมาให้จะเป็นเส้นโครเมียมมายาวๆแบบนี้เลยเป็นของเดิมโรงงานตรงนี้จะเป็น piano black สีดำนะคะ บอกเลยว่าตัวรถเนี่ยสวยนะคะมือเปิดนี่เป็น central lock ด้านผู้ขับและที่สำคัญเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดกับเส้นโครเมียมมาให้เหลี่ยมบอดี้สเกิร์ตใต้ท้องนะคะนี่เป็นชุดแต่งเดิมโรงงานเลยนะในส่วนของยางจะได้เป็นยางมิชลินสี่เส้นนะแม็กนะคะได้ดิชมาสี่ล้อและที่สำคัญแม็กไม่มีร่องรอยแม้แต่ด้านเดียวนะคะหนูบอกเลยนะว่าภายในเนี่ยสวยกว่าภายนอกเยอะมากๆเปิดให้ดูภายในนะโฉม Gen สิบพี่ๆจะรู้เลยภายในเขาถ้าเป็นสีดำหรือเทาดำเนี่ยจะได้ตัว signature ที่เป็นเบาะสีส้มแบบนี้นะคะจะเป็นสีส้มอิฐหรือว่าเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตนั่นเองนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะปรับแปดทิศทางด้านผู้ขับมาพร้อมกับปุ่มด้านหลังให้และปรับหกทิศทางด้านผู้โดยสารข้างนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตแก้มข้าง เดิมทุกจุดการันตีให้ว่าไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะ เหลี่ยมสันหัวน็อตไม่มีร่องรอยเลยนะคะมอกเดิมโรงงานผิวพรรณสีสันบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดและที่สำคัญ ดูเลย โครงสร้างตัวเดิมรถนะคะเดิมๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะรูกลมสวยๆนะคะนี่ครีบหุ่นยนต์โรงงานครีบ robot ทำมานะคะต้องไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปสภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยตัวกระจกแผงประตูนะคะของเขาจะได้กระจกออโต้มาสี่บานนะคะคุณพี่และที่สำคัญเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้สองตำแหน่งตัวนี้เป็น Memory Set และที่สำคัญเปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้ได้เลยนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกอย่างเดิมหมดนะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะทุกจุดนะ ในส่วนของ body แผงประตูนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ใครหาไว้ใช้งานมาจัดรุ่นนี้ได้เลยนะฟรีดาวน์ได้นะคะ มาจัดรุ่นนี้ได้เลย ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยออปชั่นให้มาครบจัดเต็มมากๆสำหรับโฉมนี้นะ พี่ๆมาดูในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลมาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Honda Sensing ให้นะคะ การเปิดปิดระบบของตัวรถ แล้วก็การแจ้งเตือนออโต้ด้านหน้านะคะ พวกระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะ แล้วตรงนี้เป็น push start มี Lane Watch มาให้นะคะ ข้างกระจกนะ ฝั่งซ้ายนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมโรงงานรับโทรไว้เสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลง แจ้งเตือนล็อกเลนนะคะ มีมาให้ครบ มี cruise control มาให้ปรับเซตมาหน้าจอได้ทุกอย่างสั่งการด้วยเสียงได้ เป็นหนังเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยลอกร่อนคุณพี่สำหรับตัวพวงมาลัยสวยมาก และมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ในตัว คันนี้เลขไมล์เขานะคะตามที่แจ้งเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุณพี่เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะ คันนี้ก็จะเป็นโหมด อี วี นะคะ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมานะ นี่ให้ดูเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เลขไมล์สี่แสนอ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ขออภัยนะพี่ๆนะหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะคะ คุณภาพรถเกรด A ค่ะคุณพี่ ตัวนี้เป็นตัว สอง ระบบเป็นรถกึ่งรถอีกประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาดูในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ เขาจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับการกะระยะถอยจอดให้ กล้องหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอแบบนี้เลยคุณพี่ และที่สำคัญตัวรถเนี่ยนะคะ มีในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ให้รองรับในส่วนของตัว Navigator นำทางแบบดาวเทียมนะคะ ขึ้นเหนือร่องใต้อยู่ไหนก็ช่างคุณพี่ไม่มีไม่มีหลงทางนะ เพราะว่าตัวนี้จะขึ้นให้แบบดาวเทียมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็เปิดได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี รับโทรได้หมด แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอของเขาเนี่ยนะ เป็นระบบที่แบบอัจฉริยะแล้วพี่ๆ ตัวนี้ออปชันค่อนข้างที่จะถึงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆได้คันนี้ไปหนูบอกเลยนะว่าจบปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุเพลง Google Map นำทางนะคะ ได้ครบทุกสัดทุกส่วนนะ และที่สำคัญเลยปุ่มฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้นะคะ สะดวกสบาย Air Auto แยกส่วนอิสระซ้ายขวาเป็น Dual Zone มีลมเย็นลมร้อนมาให้นะคะ มีในส่วนของ Wireless Charge มาให้ แล้วก็ Power Outlet มาพร้อมกับ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชันนี้ค่อนข้างถึงนะ เป็นรถหน่วยงาน เป็นรถท่านผู้บริหารของแท้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะคุณพี่ Airbag มีมาให้รอบคันนะคะ ตัวนี้จะได้ Airbag มา เจ็ดแปด ใบแล้วรอบคันเลยนะคะ คอนโซลหน้าตกแต่งลายไม้มาตัดกับสีดำแผงประตู ซ้ายขวานี่คุมโทนมาสีช็อกโกแลตนะคะ ตัดกับลายไม้และตัดกับสีดำ หนูบอกเลยว่าสวยครบจบ ช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่ง กุญแจ Smart Entry Keyless นะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบ Smart Entry แล้วเรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมด อี วี โหมด Econ โหมดสปอร์ตให้ในตัวนะคะ เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากด้านล่างมาพร้อมกับที่พักแขนใหญ่ๆแบบนี้เลย วางได้สองคนไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะคุณพี่ กระจกตัดแสงเนี่ยได้เป็นแบบออโต้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ ช่องเก็บแว่นมีมาให้ นี่นะคะ ไฟติดทุกดวงที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกให้มีไฟส่องหน้ามาให้ด้วยนะคะ มีมาสองบานเลยนะ นี่ สะดวกสบายมากๆนะคะ หลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นคุณพี่ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ข้อดีของเขาเลยนะ เขาจะรักษาและดูแลตัวรถดีมาก เพราะว่าเขาต้องมีการคืนเมื่อหมดสัญญานะคะ ทุกรอบ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ประวัติตัวรถนี่บอกเลยว่า ประวัติสวยไม่พอตัวรถไม่มีร่องรอยใดๆให้พี่ๆได้หนักใจนะคะ คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาจัดได้เลยนะ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ เทอม ม่านข้างแมนนวลนะคะ ออโต้ แล้วก็แผงประตูสีส้มนะคะ ตัดสีช็อกโกแลตเนี่ย ตัดกับลายไม้และตัดกับสีดำอีกรอบนึง เบาะจองที่สองด้านในนะ เขาจะใช้แค่ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งนู้นเป็นรถท่านผู้บริหาร เขาจะนั่งฝั่งเดียวเลย เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ บอกเลยว่าสภาพตัวเบาะและสภาพภายในนี่กว้างสะอาดสะอ้านและน่าใช้งานมากๆ ในส่วนของช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาให้สองตำแหน่งมาพร้อมกับจุดชาร์จ ยู เอส บี อีกสองจุดและมาด้วยกับกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้านหลังนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถทุกอย่างมาเดิมหมดเลย สภาพค่อนข้างสวยและค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆ หัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดแล้วนะคะคุณพี่มาดูรถตัวจริงได้มาลอง test drive มาลองขับกันได้ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะ ใครที่สนใจเจ้าคันนี้มาจัดได้นะ พี่ๆมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้จะได้ช่องเก็บสัมภาระมาค่อนข้างกว้างนะ เดิมทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมหัวน็อตสภาพสวยๆ เดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดเลยนะคะ ใครสนใจทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดตัวรถก่อนได้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระมีมาให้ครบเซตแล้วมาพร้อมกับชุดปั๊มลมยางนะคะ ถ้าเป็นปีใหม่ๆแบบนี้ตัว Honda Gen สิบ เนี่ยเขาจะไม่ได้มีในส่วนของยางอะไหล่มาให้นะคะคุณพี่เป็นชุดปั๊มลมนะ กระจกเดิมรอบคันนะคะติดระบบไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้มาพร้อมกับเสาอากาศที่ได้เป็น shark fin แล้วเรียบร้อย และที่สำคัญเลยไฟเบรกดวงที่สามไฟเบรกทับทิมมีมาครบไฟท้ายเดิมๆโรงงาน ไม่มีแตกร้าวรายงานแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบสีสันเหลี่ยมสันคมสวยกล้องถอยหลังเดิมโรงงาน มีโลโก้ อี เอช อี วี มาให้นะคะบอกเกรดรุ่นชัดเจนคุณพี่เหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกฝั่งนะสวยหมดเลย ตัวรถไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะมาดูในส่วนของด้านผู้โดยสารด้านข้างกันบ้างนะคะแผงประตูได้สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลานะคะ นี่สวยทุกจุดหัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ มาลอง test drive มาลองขับมาดูรถตัวจริงกันได้โทรเข้ามาสอบถามได้คุณพี่ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ ซุ้มเสาบีนะคะ ด้านผู้โดยสารข้าง หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กริปทุกจุดนะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงเช็คประวัติศูนย์ได้เลยคันนี้ ใครที่สนใจน้อง Accord คันนี้พี่มาจัดได้เลยนะ หนูการันตีให้นะคะว่ารถหนูนะสวยและราคาดีมากๆ หายไป เก้าแสน ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานด้วยคุณพี่ ช่องทางการติดต่อน้องอนันต์ขึ้นให้นะคะ อย่าพลาดนะ เดี๋ยวพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเป็นมอเตอร์คู่นะคะเป็นไฟฟ้าบวกกับน้ำมันนะคะถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เราดูแลให้แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเขารับประกันจากศูนย์ให้สิบปีและที่สำคัญเนี่ยเป็นรถประหยัดน้ำมันกึ่งรถแรงนะคุณพี่นะมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้านะคะส่วนมอเตอร์เครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าม้านะคะบอกเลยว่ารถคันนี้แรงของจริงนะคะ ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบแต่ว่าแรงม้านี่เยอะมากๆใช้เป็นสองระบบได้เลยนะคุณพี่นะถ้าน้ำมันหรือว่าแบตเตอรี่ไม่เพียงพอมันตัดเป็นน้ำมันให้เลยนะคะตัวนี้จะได้เป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วเป็นเดิมโรงงานเป็นเครื่องศูนย์เดิมบล็อกเดิมจาก Honda นะคะแท่นเครื่องหัวน็อตนะไม่มีร่องรอยไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมคุณพี่ขาและที่สำคัญการันตีโครงสร้างเดิมให้ไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนนะคะสำหรับกรองอากาศหม้อน้ำ coolant ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะของเหลวเราปรับเปลี่ยนให้นะคะกรองอากาศระบบฟิวส์ระบบไฟทุกอย่างเราดูแลให้นะกระโหลกซุ้มล้อไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะคะสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหัวน็อตทุกจุดเดิมหมดนะตัวนี้นะฝากระโปรงเขาจะเป็นโช้คค้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นโช้คเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะคะพี่ดูได้เลยหัวน็อตกริบกริบแบบนี้ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะสภาพเดิมโรงงานนะคะ เดิมมากๆเดิมทุกจุดนะคะ นี่หัวน็อตหม้อน้ำทุกอย่างนะคะปั๊ม เอ บี เอส เราตรวจเช็คให้หมดนะไม่มีแตกรั่วซึมนะคะสำหรับโช้คอัพนะ ดูเลยหัวน็อตทุกจุดเดิมกระโหลกซุ้มล้อไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะคะใครที่สนใจคันนี้ความคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มแน่นอนเพราะว่าราคาหายไปจาก เก้าแสน นะคะคุณพี่หายไปแล้ว เก้าแสน เหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นออกห้างป้ายแดงล้านเจ็ดเก้าหมื่นเก้าพันนะวันนี้นะคะ แปดแสน ไม่ถึง เก้าแสน นะคุณพี่มาจัดได้เลยนะรายได้ สามหมื่น บาทอายุงานเกินปีหนูบอกเลยนะเป็นเจ้าของได้แบบไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมซีลเดิมโรงงานฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตนะคะตัวนี้เป็นกิฟล็อกฝากระโปรงไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นพี่จ๋า เดิมทุกจุดนะคะรูกลมเม็ดอาร์คสภาพสวยสีผิวพรรณไม่มีผิดเพี้ยนหัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกานะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันในตัวแรงในตัวด้วยนะคะใครสนใจ Accord คันนี้ สองจุดศูนย์ ehev EL Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณพี่ ตอนนี้เหลือคันเดียวและเป็นสีหายากด้วยพี่ๆท่านใดสนใจช่องทางการติดต่อน้องอนันต์ขึ้นให้ด้านล่างทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะหนูขออนุญาตลาพี่ๆทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยช่องทางการติดต่อขึ้นให้เรียบร้อยสนใจให้รีบทักมาคุณพี่เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะใครรีบต้องรีบจัดแล้วนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากๆ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ย้ำอีกรอบนึงว่าราคาหายไป เก้าแสน แล้วนะพี่ๆถ้าใครรีบและหาอยู่ต้องรีบเลยบอกเลยว่าความคุ้มค่ามีให้เห็นแน่นอน เก้าแสน พี่ผ่อนอยู่หมื่นกว่าบาทพี่ตัดไปเลยนะคะเหลือผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้นะ สำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยใครสนใจใครชอบนะคะทักเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้ช่องทางการติดต่อเบอร์ไลน์ขึ้นให้เรียบร้อยลาไปแล้วค่ะพี่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ